มีความจริงใจนะครับแล้วก็ตั้งใจที่จะดูแลพี่น้องประชาชน เราเป็นข้าราชการถึงจะเป็นชั้นผู้ใหญ่ก็ตามแต่เรามีพื้นฐานมาจากประชาชนธรรมดาแล้ววันหนึ่งเราก็จะต้องกลับไปเป็นประชาชน
นักกีฬาทุกท่านรวมถึง ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านดร.สมศักดิ์ จังตระกุลครับท่านเป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญของประเทศเป็นพ่อเมืองที่ครองใจพี่น้องประชาชนท่านเป็นคนที่ยิ้มเก่งแล้วก็เข้ากับใครก็ได้กีฬาก็เก่งครับผมอยากให้ท่านผู้ชมได้เอาแง่คิด สั้นๆจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับนี่แหละครับหนึ่งประโยคท่านจะให้ทุกคนได้นำไปใช้ประโยชน์จริงๆในหลักการบริหารหรือการดำรงชีวิตก็ตามมาฟังท่านดูครับ
ครับก็มีความจริงใจนะครับแล้วก็ตั้งใจที่จะดูแลพี่น้องประชาชน
ครับ
แล้วก็เนื่องจากว่าเราเป็นข้าราชการถึงจะเป็นชั้นผู้ใหญ่ก็ตามแต่เรามีพื้นฐานมาจากประชาชนธรรมดาแล้ววันหนึ่งเราก็จะต้องกลับไปเป็นประชาชนเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ผมคิดเสมอว่าถึงวันหนึ่งผมก็ต้องกลับไปเป็นประชาชน
ครับ
ดังนั้นทำอย่างไรที่ความรู้สึกเราเอง
ครับ
เมื่อวันที่เราเป็นประชาชนเราอยากได้อะไร
ครับ
นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เราถึงว่าพยายามทำให้พี่น้องประชาชนมีความสุขมากที่สุดในทุกเรื่องทุกราวครับ
ครับ อ๋อครับนี่แหละครับสำคัญที่สุดครับเรื่องความจริงใจอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ทำอะไรก็เป็นที่รักของผู้คน
ครับ